เธออยากไปญี่ปุ่นไหม
อะไรอีกอะ
เธอต้องมาร่วมทีมกับเราก่อน
ทีมอะไรเหรอ
ทำไมไม่ให้มังกรมันเล่นด้วยวะ ไอเนี่ยมันตัวเสี้ยมเลย
ฉันอยากรู้ว่า เธอคิดยังไงกับฉัน
คนหนึ่งล้ม คนหนึ่งลุก ต่างคนผลักพากันจนล้มไป คนหนึ่งหวัง หนึ่งท้อใจ ว่าทำไม เราต้องมารวมกัน
เราต้องไม่มีช่องว่างระหว่างกัน ถึงจะเดินไปด้วยกันได้
แต่เราจะฝันฝัน
ลืมเรื่องเก่าๆชั่วคราวได้ไหม
ไปให้ไกล
มันคงจะลืมได้ง่ายๆหรอกมั้ง
ต้องเข้าใจวิ่งไปพร้อมกัน